พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่นะ พอฟังภาษาพูดภาษามนุษย์เนี่ยเป็นอริยสัจสี่ แต่ถ้ามองแล้วก็คือเป็นสภาวะเดียว เป็นการตรัสรู้รู้สภาวะชัดเจน แต่ว่าพอพอเอาสภาวะรู้เหล่านั้นน่ะมาชี้ มาสื่อเป็นภาษาเนี่ย ก็แจงออกมาเป็นรูปแบบถึงสี่สถานะ เหมือนกล่องนึงอะกล่องที่มีสี่ด้าน มองด้านไหนก็กล่องใบนั้นแหละอริยสัจสี่เนี่ยจริงๆนะมันก็คือ ความความรู้อันประเสริฐ ตามความเป็นจริง แล้วก็ แจงออกมาสี่ด้าน ด้านด้านทุกข์ ด้านเหตุของทุกข์ ด้านความดับทุกข์ด้านหนทางการดับทุกข์ มันมันอยู่ในสี่ด้านอยู่เนี่ย ทีนี้ เนี่ยจะดูด้านไหนถ้ารู้ถ้ารู้แจ้งในด้านหนึ่งด้านใดจะรู้แจ้งหมดนะ มันมันก็ขบวนการมันก็เกิดขึ้น มีคำกล่าว ว่า ทุกข์ ที่ถูกกำหนดรู้ คือประตูสู่นิพพาน คำพูดอันเนี้ย เป็นคำพูดจริงไหมเนี่ย แล้วทำไมถึงว่าทุกข์ที่ถูกกำหนดรู้คือประตูสู่นิพพาน มันถ้าแค่กำหนดรู้ทุกข์เท่านั้นนะ ประตูนิพพานเปิดละ ไปแล้วมันเป็นไปเองกระบวนการจะเป็นไปนะแต่พุทธเจ้าเป็นสัพพัญญู แสดงและแจกแจงเพื่อความง่ายเพื่อเกื้อกูล เพื่อทำให้มา เหล่าเวนยะ ได้อาศัยได้ทำให้แจ้งต้องอาศัย การจูง การจูงจิตจูงใจจากพระพุทธเจ้าก็เลยแจง เป็นผู้แจกแจง แจงว่านี้ทุกข์นะนี่ทุกข์ บอกว่านี้ทุกข์เนี่ยฟังแล้วงงๆอะไรคือทุกข์ ถ้าถ้าไม่ได้ฟังรายละเอียดนะแล้วงงว่าอะไรคือทุกข์ ตรงอันนี้ทุกข์ นี้สมุทัย นี้นิโรธนี้มรรคบอก แล้วก็ ที่ว่าทุกข์เนี่ย รู้จักทุกข์แล้วเนี่ย จะจัดการยังไงกับทุกข์ รู้จักทุกข์โดยความเป็นทุกข์ให้ชัดกัน รู้จักทุกข์โดยความเป็นทุกข์ สำคัญปัญหาของความไม่รู้เนี่ยจะไปรู้ทุกข์เป็นสุขซะ ปัญหาอยู่ตรงนี้นะ ปัญหาของของกลไก ที่มันจะเกิดขบวนการปฏิจจสมุปบาทเนี่ย คือความความไม่รู้เนี่ย ไปเข้าใจผิด ไปหมายผิด ว่าทุกข์เป็นสุขทุกข์เป็นเราเป็นของของเรา ทุกข์เป็นของยั่งยืนเป็นของมั่นเราไม่รู้ว่ามันคือทุกข์ด้วยซ้ำ ไม่รู้จริงๆมันรู้ว่านี่รู้รู้แต่ว่านี่คือเรา เออมัน เดี๋ยวอันนี้คือทุกข์แล้วจะกันยังไงทุกข์ก็ ทุกข์เนี่ยไม่ได้สอนให้ละนะเออ ไหนว่าจะสอนให้ละทุกข์เนี่ย สอนให้รู้จักทุกข์รู้จักทำไมของไม่น่ารู้จักเลยเออใครๆก็ต้องการสุขมากกว่า เพราะไม่รู้ไม่รู้จักทุกข์เลยถึงถึงไปแสวงหาสุขหรือเจอทุกข์ทุกที มันต้องรู้จักทุกข์นะรู้จักทุกข์รู้จักทุกข์แล้วจะได้ไม่สร้างทุกข์ขึ้นมา ทุกข์ ให้กำหนดรู้ไม่ได้ให้ละ แต่สิ่งที่ให้ละคือให้ละที่เหตุของทุกข์ก็เรียกว่าสมุทัย ทำไมถึงไม่ให้ละทุกข์ทำไมถึงทรงให้ ละเหตุของทุกข์ ก็สภาพความจริงของทุกข์เนี่ย มันเกิดดับ มันไม่เที่ยง มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน สภาพความจริงของทุกข์ คือมันเกิดดับจำไว้อย่างนี้มันเกิดดับ แล้วก็เป็นการเกิดดับที่เร็วมากเร็วจริงๆ แต่ว่ามันการการเกิดดับที่ต่อเนื่องนั่นเอง ทำให้เป็นก้อนเป็นชิ้นเป็นอันเป็นตัวเป็นตนเป็นความยั่งยืนเป็นเราไป เอ่อดังนั้นเวลาจะดับทุกข์เนี่ย ดับไม่ทัน ทุกข์มันดับมันเอง แต่ปัญหามันไปดับทุกข์ไม่ถูกทุกข์สักทีกลายเป็นสร้างทุกข์ก้อนใหม่ซ้ำซ้อนเข้าไป นั่นก็เลยว่า ความรู้เนี่ยต้อง ตั้งเป้ายิงตัวร้ายแต่ยิงให้ถูกเนี่ย เหมือนทศกัณฐ์หรือไง ฆ่าทศกัณฐ์ไปฟันทศกัณฐ์นี่ฟันที่ตัวนะไม่ตาย ทศกัณฐ์นี่ถ้าฆ่าทศกัณฐ์นี่ต้องฆ่าที่หัวใจนะ ละทุกข์นี่ละไม่จบนะ <laughs> ละทุกข์ไม่เจอ แล้วถ้าไม่รู้จักทุกข์ด้วยเนี่ยละทุกข์ไม่ได้ละทุกข์เนี่ยไม่ต้องไปละ แค่รู้จัก ทำไมรู้จักเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่หลงรัก อ่าเพื่อที่จะไม่หลงรักก้อนทุกข์นะ ปัญหาเนี่ย ความหลงรักก้อนทุกข์เนี่ยมันมัน มันอาบทามันสาบมันกินลึกเข้าไปในทุกอณูความรู้สึกเลย ว่า ก้อนนี้เป็นก้อนเป็นของเรา มันมีความรักที่เป็นยางแบบยึดโยงไว้อย่างเหนียวแน่นมากเลย ความรักในก้อนทุกข์เนี่ยมันแน่นมาก เพราะ เกิดจากความคุ้นชินแล้วยังเกิดจากความไม่รู้อีกนะ ว่า มันเป็นก้อนทุกข์ไม่สำคัญว่าเป็นของน่ารักเป็นของที่พึงน่าเสพน่าน่าสุข นั้น ทุกข์จึงต้องแค่กำหนดรู้ว่าทุกข์เป็นทุกข์เท่านั้นน่ะ ขบวนการต่างๆก็จะเกิดขึ้นละ เรียก ถ้ารู้รู้อะไรเป็นโทษนะขบวนการที่จะออกจากโทษนะมันเกิด รู้อะไรเป็นความผิดนะขบวนการของการแก้ไขมันจะเกิด รู้อะไรเป็นทุกข์จริงๆ ขบวนการของการสิ้นทุกข์จึงเกิด ของการหมดทุกข์นั้นจะเกิด ดังนั้นทุกข์เนี่ยพุทธเจ้า ไม่สอนให้ละ สอนให้กำหนดรู้ให้ชัด จะทรงสอนให้ไอ้ละทุกข์ตรงที่เหตุไม่ตรงละทุกข์ที่ตัวทุกข์ ละทุกข์ที่เหตุคือละสมุทัย สมุทัยเนี่ยทรงสอนให้ละ สมุทัยก็คือความรักนี่แหละความรักความยินดีความสำคัญ ก้อนทุกข์เกิดความยินดีความพอใจ เราเรียกว่าตัณหา นั่นแหละ เป็นทำไมถึงเป็นตัณหาทำไมเพราะว่าเป็นความสำคัญผิดเลยเลยหลงรัก เลยเลยเกิดการทะยานอยากปกป้อง หรือลึงล้างผลักต้านเกิดขึ้นอยู่ในลักษณะนั้น ละตรงเหตุนี่เอง ละ เหตุของทุกข์ ทุกข์ก็ไม่ต้องละ ทุกข์ก็ดับไปในตัว ทุกข์ดับแล้ว เมื่อเหตุละได้แล้วทุกข์ดับแล้วไม่เกิด ปัญหาที่ ละเหตุไม่ได้ทุกข์ดับแล้วเกิดเกิดแล้วดับเกิดดับแล้วเกิดเกิดแล้วดับดับแล้วเกิดเกิดแล้วดับอยู่อย่างนั้น เพราะเหตุมันมี มันมีเหตุอยู่ก็ซ้ำๆอยู่แค่นั้นในวัฏฏะ พอดับทุกข์เนี่ยให้รู้จักด้วยว่าอะไรคือความดับทุกข์ไม่ใช่ดับทุกข์แล้วก็ยังไม่รู้ก็เลยเกิดทุกข์ใหม่ กระบวนการดับทุกข์ก็ไม่ไม่ไม่เกิด ก็รู้ว่านี่คือความดับทุกข์อาการอย่างเนี้ยอาการที่ ที่รู้จักทุกข์จริงๆนี่คือเป็นขบวนการที่หน่ายทุกข์แล้วนะก็คือความดับทุกข์เองมันก็คือความดับทุกข์ในตัวมันนะ นิโรธเนี่ยคือความดับเนี่ย คือความดับความยินดี ความคลายความยินดี พอคลายความรักในก้อนทุกข์นั่นเอง มันก็เป็นขบวนการเดียวกันเลยนะแต่มันมองอีกด้านหนึ่ง แต่แล้วทำยังไงขบวนการเหล่านี้ที่จะกำหนดรู้ทุกข์ที่จะละเหตุของทุกข์ที่จะทำให้ความดับทุกข์ได้ชัดได้แจ้ง ต้องทำการเพาะการทำการปลูกทำการ เล้าทำการกระตุ้น ทำการพอกพูน จะเรียกว่ามรรคทำทำการขบวนการให้เกิดขึ้น มรรคเนี่ยก็มีองค์แปดประการ องค์ที่หนึ่งถึงแปด โยมว่าองค์ที่สำคัญที่สุดไม่ใช่องค์ที่เจ็ดที่แปดหรอก องค์สำคัญที่สุดคือองค์ที่หนึ่ง คือความเข้าใจที่ถูกต้องเข้าใจขบวนการทั้งหมดขบวนการเหล่านี้ก็จะ ไม่หักล้างตัวเอง ก็จะเป็นขบวนการที่ทำให้องค์ที่เจ็ดที่แปดเต็มบริบูรณ์ได้ องค์ที่เจ็ดองค์ที่แปดจะเต็มได้เพราะองค์ที่หนึ่งไม่ผิดเพี้ยน องค์ที่หนึ่งไม่ผิดเพี้ยนกระดุมติดเม็ดแรก ถ้าติดผิดเม็ดแรกนะเม็ดต่อไปนี่ก็ผิดนะผิดไปเรื่อยๆมรรคองค์ที่หนึ่งต้องไม่ผิดไม่เพี้ยน องค์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด คำตอบสุดท้ายอยู่ที่ องค์ที่แปด นะว่าเต็มเพราะองค์ที่หนึ่งไม่ผิด องค์ที่หนึ่งขึ้นต้นด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คืออะไรคือความเข้าใจในอริยสัจสี่นั่นเอง ความเข้าใจถูกแล้วจะคิดนึกในชีวิตประจำวันนะพอโยมเข้าใจสมบูรณ์ดีแล้วนะ ความคิดนึกในชีวิตประจำวันจะทำงานจะทำอะไรก็ตามนะมันจะวนเวียนวนเวียนอยู่ในความอยู่ในการตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันเกี่ยวพันไปหมดเลย เอ่อไม่ว่าจะทำการงานธุระอะไรก็ตามนะ มันมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ แล้วเราจะอิงอะไรแต่อิงอะไรตัดสินใจมันมีความสัมพันธ์ในความเห็นที่ที่ที่อยู่ในภายในนั้นด้วย เอ่อก็ถ้ามีความเห็นถูกอยู่เป็นเป็นต้นทุนพื้นฐานนะ มันจะคิดวางแผน จะพูดจะทำอะไรมันก็ไหลไปตามต้นทุนนั้นๆ อืม นั้นคนที่มีสัมมาทิฏฐิจริงๆ เอ่อก็จะมีความคิด พูดทำเนี่ยออกมาเป็นพยานประจักษ์ อืมคนที่มีสัมมาทิฏฐิ แต่มีความคิดพูดทำ ที่ออกมาลักษณะย้อนแย้งกับความเข้าใจเนี่ยแสดงว่าความเข้าใจนั้นไม่ถูกจริง ความเข้าใจเนี่ยมันไม่ ไม่แข็งแรง แต่คนเข้าใจถูกต้องในขบวนการสมบูรณ์ของธรรมสัจจะแล้วเนี่ย เขาจะพูดคิดแม้ว่าจะจะเป็นฆราวาสก็ตามจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ อิงความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ย ก็จะมีการคิดการพูดการทำเนี่ย ถึงแม้จะมีบางอย่างที่จะย้อนแย้งก็ต้องมีมีมี มีการต่อต้านมีการดึงรั้งกันอยู่ที่สุดก็ ตัวตัดสินตัวตัดสินเนี่ยมันจะอยู่ในขบวนการอยู่อยู่ในชีวิตประจักษ์อยู่ในชีวิตประจักษ์นะก็คือพอมีมีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆมีความหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆมีกำลังต้นทุนสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะ พูดไปพูดมาก็อยู่ในเรื่องนี้อีกแหละ ทำมาทำไปก็ทำวนอยู่ในเรื่องนั้นอีกแหละในเรื่องที่จะออกจากที่จะคลายที่จะสลัดที่จะตดที่จะปลดปล่อยเพื่อที่จะดับมันเพื่อจะ ตัดต้นตอ มันขบวนการของความคิดมันมันจะวนๆจะเวียนเวียนอยู่แค่ตรงนี้ แล้วแล้วชีวิตแค่ที่เหลือเนี่ยจะจะอะไรจะเลี้ยงชีพจะเลี้ยงชีพจะทำงาน เอ่อ อย่างงานอะไรก็ช่างเถอะนะ เคยบอกนะ ถ้าคนเป็นสัมมาทิฏฐิสมบูรณ์แล้ว อาชีพใดๆที่มีอยู่ก็เป็นสัมมาชีพไปหมดเลย ถ้าคนเป็นมิจฉาทิฏฐินะ จะทำงานอะไร จะเป็นตำรวจทหาร จะเป็นพ่อค้า จะเป็นครู เป็นพระ <laughs> จะเป็นอะไรก็อย่างนะ อาชีพของคนคนนั้นเป็นมิจฉาชีพไปหมดเลย แต่เขายกเว้นอย่างหนึ่งนะ ยกเว้นอยู่มิจฉาวานิช ไม่สามารถจะมาใช้ใช้คำพูดว่า ฉันเป็นสัมมาทิฏฐิ แต่ฉันก็จำเป็นต้องขายเหล้า จำเป็นต้องขายม้า จำเป็นต้องขายอาวุธ สงคราม จำเป็นต้องขายยาพิษ จำเป็นต้องค้ามนุษย์ หรือจำเป็นต้องค้าสัตว์ชีวิต ฆ่าสัตว์ เอ่อ ฉันเป็นสัมมาทิฏฐิ พูดไม่ได้ อาชีพห้าอย่างเนี้ย เขาตัดออกจากเรื่องเงื่อนไข ใครก็ตาม ถ้าเป็นชาวพุทธแล้วอย่าไปทำเลย ถ้าเป็นชาวพุทธนะ แต่ทำไมถึงบอกว่าถ้าเป็นชาวพุทธ คือ คือพูดกันได้ บอกกันได้ ก็บอกกันเฉพาะชาวพุทธเนี่ยแหละ แต่พอคนที่ไม่ชาวพุทธนี่ก็พูดไม่ได้ก็ ก็ไม่ว่ากัน ในเมื่อผลลัพธ์เขา เขาต้องเป็นคนรับอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นชาวพุทธก็บอกกันได้ก็คือ อย่าไปทำ มิจฉาวานิชทั้งห้า ค้าอาวุธ ค้ายาพิษ ค้ายาเสพติด ค้ามนุษย์ ค้าสัตว์ ชีวิต ห้าอย่างนี้เอง เอ่อ ไม่สามารถที่จะพูดว่ามีส่วนของสัมมาอาชีพได้ นอกนั้นอาชีพอื่นๆ อาชีพอื่นๆทั้งหมดนะ จะเป็นการ จะเป็นหมอ จะเป็นครู จะเป็นตำรวจ จะเป็นทหาร จะเป็นพ่อค้าวานิช จะเป็นอะไรก็ช่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพทั้งห้านี้ อาชีพอื่นๆทั้งหมดที่มีอยู่เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอาชีพ สามารถเป็นสัมมาอาชีพ สามารถเป็นมิจฉาอาชีพเป็นได้ทั้งสองด้าน เกิดขึ้นจากสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิเป็นต้นต่อ เมื่อเมื่อสัมมาทิฏฐิเป็นแล้วอาชีพก็เป็นสัมมาอาชีพ ความพยายามของชีวิตของคนที่มีสัมมาทิฏฐิ จะเดินยืนนั่งนอนทำการงานทำธุรกิจอื่นๆทั้งหมดทุกทุกชนิด ความพยายามของเขาก็จะกลายเป็นความพยายามที่ถูกต้องอ่ะความสำคัญอยู่ตรงที่สัมมาทิฏฐินั่นเองเอ่อความพยายามของเขาจึงไม่เป็นหมันไม่เป็นโทษเอ่อถ้าคนเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยความพยายามที่เป็นความเพียรทั้งหลายทั้งปวงก็กลายเป็นความเพียรที่เป็นภัย เป็นโทษเป็นภัยเอ่อก็เลยมิจฉาวายามะเป็นมิจฉาในในการในความเป็นไปเนี่ยเป็นมิจฉาดังนั้นเขาเลย ให้สัมมาทิฏฐิเป็นเป็นแก่นสารทำให้ความเพียรนั้นเป็นสัมมา คนที่มีสัมมาทิฏฐิ จะมีสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาวายะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สติของผู้นั้นจะเป็นสัมมาทิฏฐิไปในตัว สติของคนที่มีสัมมาทิฏฐินั่นเองจะกลายเป็นสัมมาสติ ยังไงก็เป็นยังไงก็เป็น ทำยังไงก็เป็นสัมมาทิฏฐิแต่ถ้าคนเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นมิจฉาทิฏฐินะ พูดคิดทำ ประกอบอาชีพมีความพยายามทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย การระลึกของคนคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะ ต่อเขากลางหนังสือกลางตำรามามาบอกเรื่องของ ของสติปัฏฐานสี่ของสติสัมโพชฌงค์ของสติสารพัดสติที่เป็นเป็นในตำรานะ สติของผู้นั้นก็ยังเป็นมิจฉาสติอยู่นั่นแหละ เออเนี่ย ตัวตัวที่เป็นสัมมาทิฏฐินี่เองจะทำให้ สัมมาสติเป็นไปคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นั้นจะทำให้มิจฉา สติก็จะเป็นไป แล้วคนที่เป็นมิจฉาสติแล้วนะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องหวังเลยที่จะได้สัมมาสมาธิ นะสัมมาสมาธิจะไม่เกิดจากพวกที่เป็นมิจฉาสติได้ นั้นแล้วมิจฉาสติก็จะไม่เกิด จากพวกที่ เป็นมิจฉาทิฏฐินะ นั้นองค์ประกอบสำคัญมันอยู่ที่สัมมาทิฏฐิ มันเป็นความสำคัญ ถ้าสัมมาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว องค์ประกอบอื่นๆจะขัดแย้งไม่ได้นาน องค์ประกอบของ กายของวาจาของอาชีพของความเพียรของสติของสมาธิเนี่ย จะแย้งกับสัมมาทิฏฐิได้ไม่นาน ถ้าสัมมาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิจริงๆนะ จะแข็งแรงนะ สำคัญนะสัมมาทิฏฐิไม่แข็งแรง ทำให้ ทำให้การกระทำคำที่พูดก็จะ ดีๆร้ายๆขึ้นๆขาดๆอยู่นั่นน่ะ มันเป็นที่สมาธิ ไม่แข็งแรง แต่สมาธิที่แข็งแรง ว่าการทำการพูดการคิดการประกอบอาชีพการดำรงชีวิตไปการการทำความเพียรการมีสติการการมีความตั้งมั่นเนี่ย มันก็จะ ไปตามไปตามคลองนั้นเอง ก็เลยต้องพยายามประคับประคองเติมเติมเติมให้เต็มในเรื่องของสัมมาทิฏฐิให้ได้ สัมมาทิฏฐิเติมเต็มเมื่อไหร่เนี่ย มันเหมือนจักรรถไฟหัวขบวนจักรแรก มีกำลังแล้วมันก็ฉุด รถไฟโบกี้อีกเจ็ดโบกี้ไป มันไปตามแรงฉุดของ รถไฟขบวนแรกของโบกี้ หัวจักรแรกที่เป็นไปคือสัมมาทิฏฐิ